สวัสดีครับผมปิยวัฒน์ แก้วศิริชื่อเบียร์นะครับเป็นเจ้าของเพจรับจ้างนอนพิสูจน์ผีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อและผู้ขายอย่างเงี้ยครับ อาชีพหลักคือเป็น artist ครับระหว่างที่เราทำงานเนี้ยเราก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยตอนคืนแล้วมันได้ไอเดียไอเดียเนี้ยแล้วเราคิดว่าเราไปอ่านข่าวเจอที่เขาแบบคนฆ่าตัวตายในหอพักเนี่ยครับแล้วเจ้าของหอพักเขาก็เดือดร้อนแบบว่าไม่มีคนมาเช่าต่อเนี่ยครับผมก็คิดไอเดียได้ว่ามันน่าจะมีอาชีพที่แบบว่ารองรับตรงนี้นะแบบว่าไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาอะไปการันตีให้เขาในเลเวลนึงว่าเอ้ยผมไปนอนมาแล้วนะครับเจ้าของหอมันไม่มีอะไรนะครับอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็จะมีแบบบริการแบบผู้จ้างถ้าอยากให้ผมแบบท้าทายแบบไหนหรือว่าท้าทายยังไงด้วยสำนวนภาษาแบบไพเราะหรือว่าไม่ไพเราะอะไรเงี้ยได้หมดครับผมทำให้ได้หมด ญี่ปุ่นอ่ะเขามีทำเป็นอาชีพแบบจริงจังแล้วก็รายได้ดีมากเลยนะครับผมเพิ่งมารู้ตอนหลังแล้วก็เราก็เฟลไปพักนึงแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันมีคนทำอาชีพนี้แล้วเราจะทำดีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันคนละประเทศกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็มันทำได้อะไรเงี้ยผมก็เลยทำครับ ผมเคยนับถือศาสนาพุทธครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น atheist ไม่นับถือศาสนาแต่ว่า respect ทุกศาสนานะครับไม่ใช่พวกเกรียนอะไรเงี้ยครับ ทำมาประมาณปีครึ่งเดือนสองเดือนจะมีลูกค้าประมาณคนหนึ่งนะครับคนก็จะพูดพูดว่าจิตเราแข็งก็เลยไม่เจอเงี้ยผมก็ตั้งคำถามว่าและอะไรมันคือมาตรวัดของคำว่าจิตแข็งหรือจิตไม่แข็งเลเวลไหนถึงจะจิตไม่แข็งถึงจะได้เจออะไรเงี้ยครับแล้วมันก็มาประสานทฤษฎีของคำว่ากฎของการมีผีอยู่ในบ้านก็คือต้องมีคนเชื่อว่ามีผีอยู่ในบ้านมันก็ประมาณนี้ครับ อ๋อผมผมจะมีการันตีก็คือเวลาเราไปไปนอนผมก็จะตั้งกล้องวงจรปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมก็จะอัดบันทึกยาวๆไปเลยแล้วผมก็จะเอาเทปวิดีโอเนี่ยไป confirm ให้กับเจ้าของบ้าน ผมก็จะแบบตะโกนท้าทายตะโกนแบบให้ออกมาอะไรอยู่แล้วไงคือถ้าเกิดเจอจริงผมได้ไอเดียได้ไอเดียต่ออีกหนึ่งอย่างนะถ้าเราพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริงใช่ไหมครับเอาบรรดาภูตผีเนี่ยมาเป็นลูกน้องผมเลยใครหมั่นไส้ใครก็มาจ้างผมเดี๋ยวผมจ้างลูกน้องผมไปหลอกอันนี้แจ้งความจับไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันผีไม่มีตัวตนเอาผีเข้าคุกไม่ได้ครับไอเดียผมเฟี้ยวนะเออแต่ไม่เจอไงผมอยากได้ลูกน้องเป็นผีแบบคือเข้ามาอยู่กับผมเลยเดี๋ยวผมเลี้ยงให้เองผมเปย์ให้เองเต็มที่อะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนขายครับเพราะว่าเขากลัวคนซื้อมาจะรู้ประวัติหรือว่าจะเจออะไรเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะให้ผมไปนอนก่อนส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะให้ปิดเป็นความลับนะครับเพราะว่าเขาจะไม่อยากให้แบบเปิดกว้างแล้วเดี๋ยวคนเขารู้ว่าบ้านเขามีประวัติเพิ่มมันก็จะขายยากไปอีก ตอนนี้ตอนนี้เราเชื่อว่าไม่มีนะแต่ว่าถ้าเจอผมพร้อมที่จะเปลี่ยนความเชื่อตลอดก็คงต้องเจอแบบว่าเอาเป็นตัวเป็นตนแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบเสียงหรือว่าไม่ใช่แค่แค่เห็นเงาแวบๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแสงตกกระทบอะไรที่เรามันมโนขึ้นเองอะไรเงี้ยครับบางทีคนเขาจะมโนแบบได้ยินเสียงเอียดอาร์ตมันเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ครับว่าเสียงเอียดอาร์ตก็คือการหดตัวขยายตัวของไม้ในอุณหภูมิอะไรเงี้ยครับคนที่เชื่อก็มโนไปว่ามันอาจจะเป็นมีสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ย ไร้สาระครับพอทำเราทำอาชีพนี้แล้วก็ไปดูดูคร่าวๆเงี้ยครับโหแม่งโคตร fake เลยครับจริงๆ fake มากแล้วแบบวงการวงการบันเทิงอะรายการหลายรายการเลยนะที่ปกติเขาไม่ทำคอนเทนต์นี้เขาเอาคอนเทนต์นี้ผมไปทำดังยอดวิวเป็นล้านหลายคลิปเลยเพราะผมไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงเขาครับ ผมเคลมการให้ฟรีเลยคือเดี๋ยวผมไปนอนให้ฟรีคืนนึงหรือสองคืนเลยว่าโอเคเดี๋ยวมันไม่เจอนะ ตอนเปิดเพจแรกๆนี่มีเป็นร้อยครับเอาว่าตั้งแต่กรรมกรตั้งแต่เด็กนักเรียนยันนักบินนะครับช่วงนั้นเขาโควิดแล้วเขานักบินตกงานเยอะเขามาสมัครกับผมเลยนะครับผมคิดว่าเขา มาเกรียนมามาแกล้งมาหลอกอะไรเงี้ยแต่ทำไมต่อมาตอนนี้คุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วเออสรุปเขาเป็นนักบินจริงๆครับ ผมคิดว่าไอรายการต่างๆเนี่ยแหละมันหากินกับหากินกับผีแต่ผมอะหากินกับความเชื่อมั่นมากกว่าเพื่อความสบายใจอะไรเงี้ยครับเหมือนผมได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวในที่ที่ต่างจังหวัดได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยนี้ด้วยครับแล้วก็ได้เอาไปหา reference ในการทำงาน artist ผมด้วยครับมีอยู่งานหนึ่งเป็นแบบงานแบบใครเห็นใครก็เอ้ยงานนี้มันโคตรหลอนเลยว่ะอะไรเงี้ย ต้องการหาเงินมากกว่าครับเพราะว่าไออยากเจอผีอะตอนสมัยเราวัยรุ่นโหยผมไปทุกสุสานทุกศาสนามาแล้วช่วงนั้นช่วงเกรียนเลยช่วงแบบว่าท้าทายช่วงห้าวเป้งเลยผมโตมากับป่าช้าวัดด้วยลองไป search ในวัดเมืองฉะเชิงเทราอ่ะจะเจอใน YouTube เลยว่าวัดมันเฮี้ยนมากมีหลายรายการที่ไปทำรายการดังๆนะฮะที่ไปทำเกี่ยวกับวัดเมืองฉะเชิงเทราครับตรงนั้นคือบ้านผมอ่ะไปเช่าเขาอยู่เป็นป่าช้าเก่าของวัดนะครับทำสวนทำไร่อย่างเงี้ยครับสมัยกงสมัยยายครับกงก็เคยบอกว่าโอ้ยตอนขุดคลองนะเจอกระหลงกระโหลกเจอกระโดงกระดูกเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแท่นประหารอั้งยี่ครับไอ้แท่นประหารอั้งยี่เนี่ยเด็กๆผมก็ไปนอนเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็ไม่เคยเจออะไรนะ กลัวหมดครับมีแต่ผมคนเดียวเนี่ยว่าเขาหาว่าผมบ้า ผมอ่านหนังสือเยอะแล้วก็ผมก็ไปเน้นความเชื่อทางหลักวิทยาศาสตร์มากกว่าครับ ก็ตะโกนเลยก็ไอ้มึงออกมาเหอะไอ้แม่มาดิวะอยากเจอมึงจริงเนี่ยกูจะขอรางวัลที่หนึ่งหกหลักก็เดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเองเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> เคยไปเจอเตียงที่คนเขาเสียชีวิตนอนอยู่คาเตียงเงี้ยผมก็ไปนอนเล่นบนเตียงเงี้ยก็มาดิไม่เจอครับเงียบเงียบกริบ ก่อนเข้าไปผมก็จะมี survey ก่อนมันจะมีค่า survey เพราะว่าผมกลัวอย่างหนึ่งคือกลัวคนที่นับถือผีแล้วเขาเดือดร้อนแทนผีอะไรเงี้ยมันเหมือนไปลบหลู่ความเชื่อเขาอะไรเงี้ยครับบางบ้านนะครับเจ้าของบ้านอ่ะเขาไม่กล้าเข้าบ้านเป็นสิบสิบปีแล้วเขาทิ้งกุญแจบ้านไว้ให้กำนันเลยครับผมต้องไปตามหากำนันเพื่อให้กำนันพาเข้าไปกำนันก็ไม่กล้าเข้าบ้านอีกกำนันก็ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ให้กุญแจผมเนี่ยต้องเป็นคนบุกเบิกเดินเข้าไปบ้านเองเปิดมาก็เจอแต่รกๆร้างๆผมก็จะทำความสะอาดก่อนแล้วก็จัดสถานที่จัดมุมกล้องจัดที่หลับที่นอนแต่ว่าไม่ได้นอนหรอกก็คือเราก็นั่งเล่นบนที่นอนอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นทำความสะอาดมากกว่าครับเป็นแม่บ้านมากกว่า <laughs> แม่บ้านหน้าที่หลักเลย ช่วงดึกๆช่วงที่เสียงแมงหวี่เสียงอะไรเสียงจิ้งหรีดอ่ะมันดังนะอ่ะมันจะมันจะมันวังเวงน่ากลัวใช่ไหมอันนั้นอันนั้นน่ะผมจะเดินรอบบ้านเลยโอ้ยผมชอบกินน้ำท่อมผมก็กินน้ำท่อมไปด้วยพิวอะไรเงี้ยครับพลัมไปแล้วก็ศาลพงศาลพระภูมิมีน้ำมงน้ำแดงผมหยิบหยิบมากินเลยเออขอกินหน่อยนะหิวน้ำชิบหายเลยอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็พูดอย่างเงี้ยเออ ผมเลียวผมไม่มีแบบว่าเอ๊ะอะอืออะแล้วแบบไม่ได้แกล้งแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเสียงอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแบบไม่ไม่มีครับรายการต่างๆมันจะต้องแบบว่าเห็นอะไรแวบๆหน่อยเงาแล้ววิ่งตามเข้าไปแล้วแล้วก็เฮ้ยมีเสียงได้ยินเสียงอะไรป่ะได้ยินเสียงอะไรป่ะผมดูแล้วมันไม่มีส้นตีนอะไรเลยแล้วมึงเอ๊ะอะอะไรนักหนาวะ กรรมคือผลของการกระทำครับผมผมไม่เรียกว่ากรรมกรรมเป็นกรรมเป็นศัพท์ทางศาสนาที่เรื่องผลของการกระทำมันจะย้อนกลับมาอย่างเงี้ยครับ ไม่มีนะครับอืมอาจจะมีแบบว่าคนเดินผ่านอยู่แถวบ้านนั้นแบบว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มพอเดินไปดูอ้าวคนจริงๆนี่หว่าเดินผ่านมาอะไรเงี้ยครับ ติดต่อได้ทางเพจรับจ้างนอนพิสูจน์ผี search ขึ้นมาจะเจอเลยนะครับผมจะมีเบอร์โทรแล้วก็มีทิ้งแชทไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับจ้างได้เลยครับเพราะตอนนี้ก็ว่างมากเลยครับผมยินดีรับงานตลอดเวลาครับทั่วไทย ตอนนึงผีมาเลยเรามาทำงานร่วมกันแล้วเดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกันพากันออกมาอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของบ้านเขาเลยมันไม่ดีหรอกเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้ผมคุณจะได้บุญคุณจะได้ไปเกิดใหม่ อ่า